โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมจะไปซื้อสัตว์เลี้ยงได้ที่ไหนนะครับซื้ออาหารยังไงหรือว่าการดูแลสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ใครที่อยากจะมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองนะครับผมแต่ว่ายังไม่รู้นะว่าต้องทำอะไรยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวมารอติดตามดูในคลิปนี้นะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน สามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง 10 เดือน ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคครับตอนที่เราจะเริ่มเลี้ยงสัตว์เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือให้เพื่อนๆวาร์ปเข้ามาที่เมืองมิเรเรียก่อนนะครับผมจากนั้นก็นั่งแท็กซี่นะครับผมขึ้นมาจอดที่สถานีของคูลี่แลนด์นะครับผมตรงนี้เลยนะครับจุดที่เราจะไปเนี่ยก็คือจุดนี้นะครับผมที่เป็นรูปคล้ายๆกับหน้าแมวเนาะตรงนี้เป็นจุดที่แท็กซี่จอดเนาะพอจอดเสร็จแล้วเราก็กระโดดลงมาทางซ้ายมือได้เลยนะครับพอกระโดดลงมาแบบนี้นะครับผมเราก็จะเจอกับร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วทีนี้เราก็เดินเข้ามาดูรายละเอียดได้เลยนะครับผมในนี้จะมีสัตว์เลี้ยงโชว์อยู่นะอันนี้เป็นกระต่ายนะครับผมถ้าเพื่อนๆซื้อกระต่ายเนี่ยก็จะได้น้องตัวแบบนี้ไปเนาะอันนี้ก็จะมีน้องหมาน้องแมวนะครับผมมีเป็ดนะคือก่อนที่เราจะซื้อไปเลี้ยงแต่ละตัวเราสามารถดูก่อนได้เพราะบางทีเนี่ยในรูปมันอาจจะขึ้นไม่เหมือนของจริงเนาะแต่ว่าเราสามารถดูของจริงได้ตรงนี้ก่อนนะครับผมทางนี้ก็มีน้องจิ้งจอกนะครับทีนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราก็เดินมาคุยกับผู้จัดการร้านขายสัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับด้านบนเนี่ยก็จะมีพวกอาหารสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อเก็บไว้สักอย่างละ10 ชิ้นก็ได้นะไม่ว่าเราจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงก็ตามเนาะใช้เหรียญมิล่านะครับผมในการซื้อ4เหรียญเนี่ยจะได้10 ชิ้นนะครับผมต่ออาหาร1อย่างนะซึ่งอาหารแต่ละอย่างก็จะบอกนะว่ามันเป็นอาหารของอะไรนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นอาหารของเป็ดแล้วก็กระต่ายส่วนอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มค่ากระหายให้กับสัตว์เลี้ยงอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความสะอาดของสัตว์เลี้ยงนะครับก็ซื้อไปให้มันหมดเลยอันนี้เป็นอาหารของปลานะครับแล้วพอเราเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับผมซึ่งน้องแมวสีดำนะครับชื่อว่ามิเทนเนาะก็ตัวละ300มิลล่านะครับจิงเจอร์400นะครับผมมิตตี้ตัวละ300นะครับเทอร์ดี้ตัวละ500นะครับซึ่งเป็นแมวที่แบบโคตรเท่นะฮะแล้วก็มีน้องมัสนะครับตัวละ300มีน้องมาเวลด้วยอันนี้ตัวละ500นะครับแล้วก็มีเจ้าขาวยักษ์เป็นจิ้งจอกเนาะเป็นตัวเดียวเลยในนี้นะครับผมก็คือตัวละ700แพงที่สุดด้วยนะครับแล้วก็มีเป็ดนะใครชอบเลี้ยงเป็ดนะครับผมก็ชื่อน้องช็อกโกแลตนะครับแล้วก็มีสโนว์บอลที่เป็นน้องกระต่ายนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ซื้อน้องสักตัวเลยนะเดี๋ยวผมจะซื้อไปสัก 2-3 ตัวแล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวจะซื้อเป็นน้องเทอร์ดี้ไปนะคือผมชอบอะไรที่มันแปลกๆอ่ะเป็นคล้ายๆของหายากนะทุกคนซื้อน้องแมวตัวนี้ไปนะครับ500 1ตัว แล้วก็น้องหมามาเวลนะครับ500รวมเป็น 1,000 นะครับแล้วก็มีน้องจิ้งจอกอีก700นะครับทีนี้เอาน้องเป็ดไปด้วยแล้วก็น้องกระต่ายไปด้วยนะครับเอาไปเยอะๆเลยนะครับต่างสายพันธุ์นะทีนี้นะครับผมพอเราซื้อสัตว์เลี้ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปเราจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์กันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูเนาะให้เราเข้ามาที่มิเรเรียเหมือนเดิมนะครับผมจากนั้นก็ให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่ประตูวาร์ปตรงนี้นะทางนี้จะเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงที่เราอยู่ใช่ไหมตรงนี้มันจะมีประตูวาร์ปอยู่เราสามารถวาร์ปมาได้เลยสำหรับใครที่เปิดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมจากนั้นเราจะมาร้านเฟอร์นิเจอร์ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะกดไปได้เลยนะครับร้านนี้มันก็จะอยู่ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวผมก็จะหาทางลงไปก่อนนะครับวิ่งมาทางขวามือนะทุกคนมันจะมีทางที่ลงไปได้เร็วๆอยู่นะหรือมันอาจจะมีทางที่เร็วกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนโอเคพอเรากระโดดลงมาแล้วนะครับมันจะมีบันไดให้ลงไปอีกชั้นหนึ่งอยู่นะครับนี่นะครับเราวิ่งลงมาเนี่ยมันจะเป็นทางที่แบบเข้าไปห้างสรรพสินค้านะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะพอเราวิ่งเข้ามานะครับผมร้านเนี่ยจะอยู่ทางขวามือนะครับนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นร้าน figure นะทุกคนซึ่งในนี้จะมีพวก figure พวกของแต่งบ้านขายนะครับเราสามารถซื้อเอาไปประดับบ้านของเราหรือว่าคอนโดของเราได้เนาะก็วิ่งมาคุยกับดาน่านะครับพนักงานขายของแต่งบ้านนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีของอะไรบ้างนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเป็น figure เอาไว้ตั้งโชว์ในตู้คอนโดของเรานะครับผมมีเยอะมากนะแต่ว่าก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะทุกคนอันที่เราจะซื้อเนี่ยนะครับผมมันก็คือของประดับนะครับนี่ตรงนี้อันนี้เป็นเก้าอี้กลมนะทุกคนเราสามารถเอาไปตกแต่งตรงโซนของสัตว์เลี้ยงได้นะแล้วก็มีพวกของอื่นๆด้วยที่เอาไปตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้มีคอนโดแมวด้วยทุกคน500นะครับผมก็จะซื้อเก้าอี้กลมกับคอนโดแมวไปนะ2อันนะครับโอ้โหหมดไปอีก1,000เลย <laughs> เพื่อสัตว์เลี้ยงนี่คือเปย์หนักมากนะทุกคนจริงๆอยากได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ทำคลิปสุ่มกาชาด้วยนะทุกคนสำหรับเหรียญตรงนี้โอเคทีนี้พอเราซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็ไปที่คอนโดของเราได้เลยนะครับโดยการวาร์ปนะครับหรือว่านั่งแท็กซี่มาก็ได้มาตรงโรงแรมมิลาเฟอร์นะครับผมตรงนี้นะครับหรือวิธีที่เร็วกว่าการนั่งแท็กซี่ไปนะครับก็คือให้เราเข้ามาตรงคำว่าสบายๆได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาตรงตกปลานะครับแล้วก็เข้ามาตรงคำว่าอควาเรียมนะทุกคนแล้วกดไปได้เลยนะครับมันจะเป็นการวาร์ปเข้าไปโถงมิลาเฟอร์แบบอัตโนมัตินะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนก็ตามสามารถเข้าไปในคอนโดของเราได้ทุกที่เลยนะอันนี้ก็เป็นอีกทางลัดหนึ่งนะครับผมที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เนาะพอเราเข้ามาแล้วเราจะต้องไปขึ้นลิฟต์ก่อนเนาะโอเคครับผมก็มาถึงตรงนี้แล้วเราก็กดขึ้นไปห้องรับแขกชั้น3ได้เลยนะครับพอเราเข้ามาที่คอนโดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมของปลาเนี่ยก็เป็นในคลิปที่ผมได้ลงไปให้ดูในก่อนหน้านี้เลยเนาะใครยังไม่ได้ดูเกี่ยวกับการตกปลานะครับการเลี้ยงปลาเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมทีนี้เราก็จะมาโซนทางซ้ายมือนะครับผมโซนนี้นะครับผมจะเป็นโซนสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วเข้ามาที่คำว่าที่พักสัตว์เลี้ยงนะครับในหัวข้อนี้นะครับด้านบนเนี่ยเราจะสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ทั้งหมด4ตัวเท่านั้นนะสำหรับตอนนี้นะครับผมเวลาที่เราอยากจะใส่สัตว์เลี้ยงเข้าไปเนี่ยให้เรา เลือกทางขวามือเนาะที่เป็นรูปแมวนะครับก็จะเจอกับสัตว์เลี้ยงที่เราซื้อมาเมื่อกี้เนาะเราก็สามารถกดใช้ไปได้เลยนะครับอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมจะใช้เนาะแล้วก็มีน้องจิ้งจอกนะครับทีนี้นะครับเรามาดูที่ทางซ้ายมือตรงนี้บ้างนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยอันแรกนะครับจะเป็นช่องสำหรับใส่อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับช่องที่2เนี่ยจะเป็นช่องสำหรับใส่อาหารของสัตว์เลี้ยงประเภทกินพืชนะทุกคนส่วนช่องที่3เนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับใส่น้ำนะครับเพื่อเพิ่มค่าความกระหายน้ำให้สัตว์เลี้ยงของเรานะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายก็คือช่องสำหรับทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็เราสามารถดูค่าต่างๆพวกนี้ได้นะครับโดยการดูหลอดข้างใต้สัตว์เลี้ยงตัวนี้นะหลอดสีเขียวคือความอิ่มหรือว่าอาหารนะครับหลอดสีฟ้าก็คือน้ำและก้อนสุดท้ายก็คือความสะอาดนะทุกคนเราสามารถใส่ไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนาะคือ1วันเนี่ยมันจะหายไป1ชิ้นก็หมายความว่าเราจะต้องมาใส่ความสะอาดตรงเนี้ยสัก3วันมาครั้งหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดว่าเราใส่เต็ม3ช่องนะอันนี้ก็จะเป็นอาหารของสุนัขและแมวนะครับผมใส่ให้เต็มทุกช่องนะครับผมจะได้แบบสบายเนาะไม่ต้องเข้ามาใส่อาหารให้น้องบ่อยๆนะครับตรงอาหารพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่แวะมาใส่อาหารเลยนะครับแล้วค่าความอิ่มความกระหายน้ำอะไรพวกนี้น้องหมดนะครับสัตว์เลี้ยงของเราก็จะตายนะทุกคนแล้วก็จะหายไปเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยก็จำเป็นต้องแวะเข้ามาดูน้องบ่อยๆเนาะถ้าไม่ได้แวะเข้ามาเลยก็คือสงสารน้องนะฮะน้องจะตายไม่มีใครดูแลนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเราอยากจะกดปล่อยนะครับเราสามารถกดไปได้เลยแล้วสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยเหมือนจะหายไปเลยนะอันนี้ผมไม่กล้ากดนะฮะผมไม่มีตัวอย่างกดให้ดูแต่ว่าถ้าเป็นปลาที่อยู่ในตู้ปลาเนี่ยเวลากดปล่อยคือปลาจะหายไปเลยนะครับเราจะไม่ได้กลับคืนมาในกระเป๋านะเพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงก็น่าจะเหมือนกันเนาะก็คือกดปล่อยปุ๊บหายไปเลยอยากได้ใหม่ก็คือต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ระวังตรงนี้ด้วยเนาะโอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการดูแลสัตว์เลี้ยงของเรานะครับพอเรากดออกมานะครับผมเห็นไหมก็จะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในบ้านของเราเนี่ยเต็มเลยนะครับเราก็แวะมาพูดคุยมาเล่นกับน้องได้นะครับแบบนี้นะครับผมแต่อันนี้ผมเสียดายนะมันไม่มีระบบเปลี่ยนชื่อเนาะเขาน่าจะมีแบบให้สามารถตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงได้นะครับผมก็ค่อนข้างน่าเสียดายอยู่ที่ตอนนี้ยังไม่มีเนาะอนาคตจะมีหรือเปล่าไม่รู้ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับโอเคทีนี้เรามาดูเฟอร์นิเจอร์ที่เราซื้อมาเมื่อกี้กันดีกว่านะครับเราสามารถใช้เฟอร์นิเจอร์ได้โดยการกดเข้ามาที่กระเป๋านะครับทุกคนนี่นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ผมจะกดใช้เก้าอี้กลมนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับแล้วเก้าอี้กลมก็จะโผล่มาตรงนี้เป็นของตกแต่งของโซนสัตว์เลี้ยงนะครับผมเห็นไหมน่ารักมากนะครับแล้วก็มาดูคอนโดแมวนะครับกดใช้ปั๊บนะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะมีคอนโดแมวแล้วนะแต่ว่าเราไม่สามารถทำปฏิสัมพันธ์อะไรได้นะครับโอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมคือผมก็ไม่มั่นใจนะว่ายังมีอะไรที่ตกหล่นไปหรือเปล่านะเพราะว่าเท่าที่นึกออกเนี่ยคือมีเท่านี้นะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงและผมไม่ได้พูดในคลิปนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะเพราะว่าบางอันผมก็อาจจะลืมนะครับอาจจะยังคิดไม่ออกตอนที่อัดคลิปเนาะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ดูอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ